ย ไม่ได้ไลฟ์สดเลยแล้วเวลาทำเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไลฟ์สดเลยแล้ว แล้วเขาบอกว่า ยอดวิวกับว่าแลน อ่า ไม่ไม่รู้เป็นอะไรยอดวิวไม่ขึ้นเลย แต่พอเมื่อวานนี้ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดขึ้นไลฟ์เนาะ ยอดวิวผันแลนเนี่ยจักหน่อย ก็เลยว่าอ้าวหรือว่าเราไม่ขึ้นไลฟ์เพราะว่าเขาไม่เปิดค่าการมองเห็นให้เราแม่บีบียายก็เลยมาไล่ <laughs> ก็เลยมาไล่ดู เมื่อวานพ่อใหญ่ถังเข้ามาก็สนุกสนาน <laughs> พ่อใหญ่ถังบอกว่า ลงลงลงได้แล้วยายพะนะ <laughs> พ่อใหญ่ถังบอกว่าลงลงลงได้แล้วประมาณนี้ ก็เลย ก็เลยว่าเอ้าเคยไล่เนาะเมื่อวานก็ไล่เวลานี่แหละก็เลยไล่ลองเบิงก็เลยไล่ลองดูว่าว่ามันจะเป็นยังไงจะลองเบิงอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละว่ามันเป็นยังไง ถ้าถามว่า ยอดวิวก็โอเคอยู่ขึ้นสี่ห้าร้อยไม่ได้ขึ้นหลายดอก แต่ก่อนหน้านั้นขึ้นยี่สิบสามสิบแม่บีบี ขึ้นยี่สิบสามสิบไม่ขึ้นเยอะเลยเด้ว่าขึ้นจ้ากเม็ดเออ ก็เลยว่าเอาลองมาไล่เบิงเผื่อ เพื่อมันขึ้น สมมติว่าคลิปหนึ่งเขาออกมานี่ประมาณสามสี่ร้อยก็ถือว่าสุดยอดเลยเด้ เพราะว่าตั้งแต่ผ่านมานี่ ยอดวิวน้อยบีบี้ยอดวิวไม่ขึ้นเยอะ ไม่เหมือนกับตอนที่ยังไม่ผ่าน อ่า ไม่เหมือนกับตอนที่ยังไม่ผ่าน ตอนที่ยังไม่ผ่านเนี่ยเยอะมากยอดวิว ขึ้นไลฟ์ทุกวันค่ะกิโลบรุษนั่นแหละก็เลยว่าจะขึ้นไลฟ์ทุกวัน เพราะว่าได้พอพอได้ นู่นนี่นั่นเนาะนั่นแหละก็เลยว่าจะขึ้นไลฟ์ทุกวันต่อไปนี้ ก็จะอาจจะไลฟ์ว่าเป็นเวลาก็อาจคือ ตอนนี้คือเอาเลิกสะดวก ถ้าสมมุติว่าวันละครั้งก็ได้ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ คือคือตอนนี้ถามว่ามีนักศึกษา คือตัวอย่างวันนี้ไม่มีนักศึกษา ยายก็เลยขึ้นไลฟ์ <laughs> ถ้ามีนักศึกษานี่ก็ก็คงไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่านักศึกษาเยอะก็เลยไม่กล้า เดี๋ยวกูจะนู่นนี่นั่นประมาณนี้ เพราะว่าช่วงเช้านี่ ก็เลยว่า เออ ก็ก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่าเราเราเพิ่งผ่านเนาะเพิ่งจะผ่านเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหลักกิโลเราเป็นยังไงบ้างประมาณนี้ ก็เลยจะขึ้นแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ก็ก็จะก็จะไลฟ์ประมาณชั่วโมงหนึ่งเอาเอาชั่วโมงหนึ่งก็พอ ต่อไปก็คงจะไลฟ์ทุกวันหาเวลาไลฟ์เพราะว่า หู้แล้วว่าการว่าไลฟ์สดมันเป็นยังไงเออ เพราะว่าเราก็เพิ่งผ่านเนาะขอบคุณนะคะคำแนะนำบีบี้ขอบคุณนะคะ ถึงถึง คือก็เข้าใจอยู่ว่ายายยายยายเข้าใจอยู่นะว่า เพราะว่ายายปกติยายยายไลฟ์สดก็ ไม่ค่อยมีใคร แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเปิดค่าการมองเห็นประมาณนั้น ก็ไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> ถามว่าผลประกอบการอยู่ไหมก็ก็ไม่โอเค แต่ก็ ทำให้สนุกนะ ทำให้สนุกเฮ็ดเฮ็ดแบบมีความสุขนะ ทำให้สนุกเราก็มีความสุขในสิ่งที่ที่เราทำไปก็ประมาณนี้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะบี้บี้ แป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจคุณยาย <laughs> คือคือประมาณว่าเฮา ยายก็ไม่ได้ได้ซีเรียสอะไรหรอกเพราะว่าผ่านแล้วก็โอเค โอเคก็มีความสุขมีความสุขในการทำคลิปอยู่ คือเขาผ่านแล้วก็เลยมีความสุขบ่ได้เร่งรีบปานใดแต่ก็ต้องขึ้นไลฟ์เหมือนบีบี้พูดนั่นแหละเพราะว่าบ่บ่ขึ้นไลฟ์ก็บ่ได้ไม่ขึ้นไลฟ์ก็ไม่ได้เพราะว่า เหมือนกับบีบี้พูดนั่นแหละว่า กวนหลักกิโลมนุษย์ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณในคำแนะนำคือตอนนี้จะทำอะไรตอนนี้คือ เอาหนังสือมาขึ้นชั้น ตอนนี้ก็ยังอยู่ชั้นหนังสือ เอาหนังสือมาขึ้นชั้นสามเจ็ดสอง <coughs> เพราะว่า วันละครั้งก็ได้ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณบี บี้มากเลยเป็นยังไงอยู่เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง <laughs> อันตั้งแต่บีบี้ขึ้นขึ้นไล่ย้ายกะ ถามว่ายุ่งไหมก็ยุ่งอยู่บีบี้อ่า ก็ยุ่งอยู่ไม่ ก็ยุ่งอยู่นั่นนะค่ะเพราะว่าหนึ่ง เราก็อยากไปให้กำลังใจน้องนุ่งเขาอ่า ก็อยากไปให้กำลังใจอยู่ <laughs> ก็เลยไลฟ์สดไปจัดชั้นหนังสือไป <laughs> ประมาณนี้ ก็เลยอันนี้คือภาระงานของยายนะบีบี้เพราะว่ายาย